สวัสดีพี่น้อง มาดูผึ่งอีกแล้วที่เดิมเลยครับ งามยังคัก นู่นต้นเดิมครับ ต้นยิวสูงครับลุง
เล็กไฟยังอยู่เลยครับ
นู่น เล็กถอยยังอยู่ครับ นู่นครับสูงคัก สูงกิ่งมะพร้าว นี่ครับเส้นกบนำมา บ้านเส้นกบครับโอ้สูงมากเดี๋ยวผมถ่ายดูครับ ไป จำพ่อมาแล้วครับ ไปเดี๋ยวรอชม นู่นครับพี่น้องหลัง สูงสูง ชิบหายแล้วต้นตรงเป๊ะครับ ฮ่าวนี่ต้นครับ ต้นยิ้วครับนี่ครับ ตรงเป๊ะผมเอาแล้วครับทีหนึ่งครับ เนี่ย ไม่มีกิ่งเลยครับ ไปเราชมเป็นไง แล้วเอาให้ดูครับหัวน้ำหวานก็ไม่อุ่นนะครับ แต่มันก็ยานดีครับ ไปครับเราชมครับ เราทำครบกันครับพี่น้อง โอเคพี่น้องพร้อมรบ ครับเก็บของเรียบร้อยครับ บินเดียวครับวันนี้ มีใครช่วยครับไป เนี่ย ถังครับ รอชมว่าเป็นไงครับ เคยเอาแล้วครับรังนี้ครับไป รอชมผลงานครับ ว่าเป็นไง ไปเลยครับ โอ้คือมันถึงแล้วพี่น้อง ดูครับรังครับ นี่ครับ กลางต้นครับนี่ครับคอ safety หอยครับ สูงครับนู่นครับพื้นครับ ดูครับ พักก่อนครับดูครับรัง ดูพี่น้อง ใกล้ๆฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ดูครับรังครับย้อนแสงนิดหนึ่งครับพี่น้อง ใหญ่ครับ โอเค ไปเดี๋ยวผมไม่เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจทำต่อครับ ทำมีสายล่าครับผม ไปครับพี่น้องจันนะครับ ขอขึ้นต่ออีกนิดครับ โอ้ ไปครับถึงแล้วครับนี่ โอ้ ไปครับไปจุดกบกันครับ แม่แตกแล้วครับ กบมัดยัง มัดถังยัง ครบแล้วพี่น้อง ถึงจะเล่นงานครับ ทิ้งใส่แล้วพี่น้อง โอ้หลังสวยครับ อยากไปครับเมื่อยครับ อันนี้จริงนั่งเลย สวยเลยครับ โอ้ วางลงแล้วครับพี่น้อง ไปครับวางลงถึงพื้นแล้ว ปุ๊บ แก่ลังไง ฮะแก่ลัง โอ้ขอละหวานนะพี่น้องเลย ผมหมดครับ โอ้สวยจริงครับหวาน
แกเราเจ้าหลัง
นักเยอะไม่ไหว โอเคครับ เรียบร้อยครับลุงครับ สวยอยู่ เอาผมหมดไปด้วย แกยัง
แกแล้วแกแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยยังวะ ทำไมถึงเหตุกดตกครับพี่น้อง
เอาครบไหม
เฮ้ย ลงละ ไปครับพี่น้องครบลงก่อนแล้วครับ โอ้ วางครบไปแล้วแกะไปเลย ไปครับเรียบร้อยครับ ไปเราชมข้างล่างครับ ลงมาแล้วพี่น้อง ค่อยๆลงครับ โอ้อันตรายครับ ไปครับเราชมข้างล่างครับ ลงมาถึงแล้วพี่น้อง ไปครับ ขบตกก่อนครับนี่ โอ้ เกือบไปแล้ว หมัดคมไม่ได้กิ่งหิวฮักครับ ไป เดี๋ยวชมผลงานเลยเป็นไง สวยอยู่ครับ แต่ขาคัน ถึงเพิ่งมาจับครับ อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่พอดีเลย แต่เลยขึ้นแล้วครับกระเทือนขึ้น รังสวยอยู่ครับไป เดี๋ยวชมผลงานครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับพรานเมย์ สายล่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจท่านต่อครับ ไป เดินกลับแล้วครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวให้ชมครับ เดี๋ยวชมผลงาน นี่ครับ
ท่านบอกมาครับพันกบเหี่ยวครับทีนี้ครับ
นี่ครับทุกรอบไปก็พานกบเหี่ยวครับ รอบนี้ไม่เหี่ยวครับเอาถึงบ้านพานกบครับ นี่ โอเคครับ มาเดี๋ยวจะให้ดูครับ
เดี๋ยวเอาไปตรงพัน
เลย เฮ้ยหลัง
พานกบกำลังเอาออกครับ อ่อนๆสวยๆครับ ได้สองแผ่นครับ
มันตกดันหัว
นี่ครับพานกบ ใครบอกไปว่าพานกบเหี่ยวครับวันนี้ไม่เหี่ยวมาถึงบ้านพานกบครับ สวยๆครับโอ้โหดูครับนี่น้ำหวานครับครึ่งถังครับ พอได้ครับ นี่พี่น้อง
หวานเจี๊ยบ
ไม่ต้องกลัวไม่หวานครับดอกงิ้วพี่น้อง นี่ครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจทำต่อครับ นี่พี่น้อง
อืม
นี่เจปุ๋ยเจปุ๋ย เจปุ๋ยกำลังชิมครับหวานไม่หวานของแท้
หวานเจี๊ยบ
พานกบ เจนโกโอเคครับ
สุดยอดเลยครับ
นี่ครับ
เฮ้ยแม่มันมา
นี่ครับ ทีมงานโอเคครับแม่
แม่มันมา
โอ้รถครับเข้าบ้านเข้าบ้าน
มาระวังนะลูก ไปจุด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 กบ ไปครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ปิดไปแค่นี้ครับแม่ตามครับ โอเคครับขอบคุณครับบาย เดี๋ยวเจอกัน